Top 10 Mentors by Jeff Bezos ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ Amazon.com Jeff Bezos อดีตผู้บริหารพนักงานประจำในตลาดหุ้น Wall Street สู่การเป็นเจ้าของร้านขายหนังสือออนไลน์ที่ใครๆต่างก็หาว่าเขาบ้า ที่ยอมทิ้งหน้าที่การงานที่มั่นคง สู่การเป็นพ่อค้าขายหนังสือออนไลน์ ที่ณปัจจุบันได้พัฒนาเป็น The Everything Store ที่อะไรก็ตามบนโลกใบนี้สามารถซื้อขายผ่านบนเว็บไซต์ออนไลน์ได้ ก็สามารถหาซื้อได้แทบทุกอย่างบนเว็บไซต์ Amazon.com และนี่ก็คือ 10 บทเรียนจาก Jeff Bezos ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ Amazon.com บทเรียนที่ 1 จงตามเสียงหัวใจไม่ใช่ในหัวของคุณ Jeff Bezos ได้ให้ข้อคิดว่าในวัยเด็กตอนที่สมองของเรายังไม่ได้เรียนรู้ข้อกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆของโลกมนุษย์มากนัก จึงทำให้ตัวเราในวัยเด็กมักมีจินตนาการที่สูงเนื่องจากไม่ได้ถูกจำกัดขอบเขตความคิดทำให้เด็กนั้นเวลาที่จะทำอะไร ส่วนใหญ่ก็จะทำตามที่ใจเรียกร้อง ทำตามความชอบ ทำตามความฝัน แต่หลายคนเมื่อเติบโตขึ้นก็กลับเรียนรู้ถึงข้อกฎเกณฑ์ต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้น สังคมสร้างขึ้น จนทำให้สติปัญญาและความรู้ในหัวที่เพิ่มขึ้น เริ่มมามีบทบาทและเริ่มบดบังความฝันในวัยเด็ก จนทำให้หลายต่อหลายคนที่เติบโตมากลายเป็นผู้ใหญ่ เลิกล้มการทำตามความฝัน เลิกล้มทำในสิ่งที่ชอบ สิ่งที่รักในที่สุด ดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ เราจึงจำเป็นที่จะต้องมีกระบวนการในการปกป้องความฝันในวัยเด็กของเรา โดยสิ่งที่ Jeff Bezos ได้ตัดสินใจที่จะกระโดดเข้ามาทำธุรกิจอินเทอร์เน็ต ในการค้าขายบนโลกออนไลน์นั้นเขาก็ลองจินตนาการถึงตัวเอง โดยนึกถึงในอนาคตตอนที่เขามีอายุได้ 80 ปี แล้วลองนึกย้อนกลับมาว่า หากเขาไม่ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต ตัวเขาเองนั้นคงจะต้องรู้สึกเสียใจ และความเสียใจนั้นก็คงจะตามหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิตแน่ๆ ยิ่งในวันที่รู้ว่าอินเทอร์เน็ตในยุคปัจจุบันนี้มันบูมมากแค่ไหน ก็ยิ่งเสียใจเข้าไปใหญ่ ดังนั้นในวันที่เขาตัดสินใจกระโดดเข้ามาทำธุรกิจนี้ เมื่อเขามองเห็นโอกาส เขาจึงตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่า ยังไงก็ต้องทำมันให้ได้ แม้ว่าในอนาคตมันจะล้มเหลวก็ไม่เป็นไร เสียใจตอนล้มเหลว ดีกว่าเสียใจเพราะไม่ได้ลงมือทำ บทเรียนที่ 2 โฟกัสในสิ่งที่คุณหลงใหล Jeff Bezos ได้ให้คำแนะนำที่ดูเหมือนผู้ประกอบการคนไหนก็มักจะให้คำแนะนำนี้ก็คือ จงตรวจสอบตนเองว่าคุณกำลังทำในสิ่งที่คุณหลงใหล หรือทำตาม passion ของคุณอยู่ โดยสำหรับตัวเจฟเองนั้นได้สำรวจตัวของเขาเองว่า เขาได้กลายเป็นคนกลุ่มแรก ๆ ที่เริ่มต้นทำธุรกิจการค้าขายบนโลกออนไลน์อย่างจริงจัง และหมกมุ่นอยู่กับมันตั้งแต่ตอนที่อินเทอร์เน็ตยังไม่บูมด้วยซ้ำซึ่งณเวลานั้นแทบจะนับจำนวนธุรกิจได้เลย โดยเขาได้ทำการออนไลน์เว็บไซต์ Amazon.com ครั้งแรกในปี 1995 จนเติบโตอย่างรวดเร็วและสามารถนำบริษัทเข้าสู่ตลาดหุ้น โดยใช้เวลาเพียง 2 ปีเท่านั้น และบริษัทก็เติบโตแบบก้าวกระโดด จากราคาหุ้นเริ่มต้นที่ 18 ดอลลาร์ เขาสามารถนำพาให้หุ้นนั้นไปแตะได้จุดสูงสุดเกินกว่า 100 ดอลลาร์ต่อหุ้น จนกระทั่งในช่วงปี 2000 ที่เป็นช่วงเกิดสภาวะฟองสบู่ .com แตก ทำให้ความเชื่อมั่นในตลาดหุ้นโดยเฉพาะบริษัทที่เกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตลดต่ำลงเป็นอย่างมาก ส่งผลให้หุ้น Amazon นั้นลดลงมาต่ำกว่า 10 ดอลลาร์ จึงทำให้ Amazon ต้องปรับแผนลดค่าใช้จ่ายด้วยการ lay off หรือไล่พนักงานออกกว่า 1,300 ตำแหน่ง และพยายามพยุงบริษัทให้อยู่รอดให้ได้ ซึ่งกว่าบริษัทจะกลับมามีกำไรอีกครั้ง ก็ปาเข้าไปในช่วงปลายปี 2001 และการที่ Jeff Bezos สามารถนำพาบริษัทรอดวิกฤตนั้นมาได้ ตัวเขาเองก็ยิ่งมั่นใจว่า เขานั้นหลงใหลในธุรกิจนี้อย่างแน่นอน เพราะตัวเขาเองบอกว่าเขารู้สึกเหมือนเลือดสูบฉีดกว่าทุกครั้ง ในสถานการณ์ที่ตกเป็น underdog หรือการอยู่ในสถานะเสียเปรียบในการแข่งขันทางธุรกิจ ตกเป็นเบี้ยล่างที่ยากต่อการเอาชนะ แต่ก็สามารถชนะได้ในที่สุด ดังนั้นหากใครที่กำลังคิดหรือกำลังที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจขึ้นมา ให้ตรวจสอบตัวคุณเองก่อนว่า คุณทำตามความหลงใหลหรือ passion จริง ๆ หรือไม่ ไม่ใช่ทำตามเพราะมันเป็นกระแส หรือทำตามแฟชั่น เพราะหากคุณทำตามกระแสนิยม เมื่อกระแสนิยมหมดเมื่อไหร่ คุณก็จะเบื่อมันแล้วก็เลิกทำมันไปในที่สุด ดังนั้นการสร้างธุรกิจที่ดี คุณจะต้องสร้างธุรกิจที่มีคุณค่าต่อผู้คนจริง ๆ ต่อลูกค้าจริง ๆ ไม่ใช่เพียงแค่หวังว่าจะกอบโกยเงินจากคนอื่นเข้ากระเป๋าตัวเองเพียงอย่างเดียว แต่ต้องคิดด้วยว่าการสร้างสินค้าหรือบริการที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น และมันสามารถช่วยแก้ไขปัญหาให้กับผู้คนได้นั้น มันเป็นการสร้างธุรกิจที่มั่นคงอย่างยั่งยืน บทเรียนที่ 3 จงเลือกชื่อที่ดี Jeff Bezos ได้เล่าว่าการเดินทางหลายปีที่ผ่านมาของ Amazon.com นั้น แต่ก่อนนี้มันไม่ได้ชื่อนี้ ซึ่งแต่ก่อนเขาใช้ชื่อว่า Cadabra Inc. ที่มาจากคำว่า Abracadabra โดยเหตุการณ์มีอยู่ว่าครั้งหนึ่ง เขาเคยได้คุยงานกับทนายที่ต้องเดินเรื่องเกี่ยวกับด้านกฎหมาย โดยทนายถามเขาว่าบริษัทคุณชื่ออะไรนะเจฟ เจฟก็เลยตอบกลับไปว่า Cadabra โดยทนายอุทานออกมาทางโทรศัพท์ด้วยความตกใจแล้วพูดทวนว่า อะไรนะเจฟ บริษัทคุณชื่อ Cadaver เหรอ ซึ่งไอ้เจ้าคำว่า Cadaver นั้น แปลเป็นไทยก็คือซากศพดีๆ นี่เอง ซึ่งมันทำให้คำตอบของทนายที่ฟังผ่านโทรศัพท์ไม่ชัดนั้นทำให้ Jeff Bezos ถึงกับสะดุ้ง และรู้สึกตัวทันทีได้เลยว่า ชื่อนี้ไม่ work แน่ๆ ถ้าใช้ไปติดต่องาน และหลังจากวางสายไม่นาน เขาก็รีบทำการเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Amazon แทบจะในทันที และดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายใน 1-2 เดือน บทเรียนที่ 4 สั่งสมชื่อเสียงในด้านดี Jeff Bezos ได้ให้ความเห็นว่าสำหรับทรัพย์สินทางปัญญาหรือ intellectual property ที่สำคัญมากที่สุดในความคิดของเขาก็คือ brand name ซึ่งหากเปรียบเทียบกับคนมันก็คือคนคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงในสังคม ที่กว่าจะได้ชื่อเสียงที่ดีมานั้นแสนยากเย็น แต่ตอนที่เกิดชื่อเสียนั้นเกิดได้ง่ายมากถึงมากที่สุด ดังนั้น Jeff Bezos จึงบอกเอาไว้ว่าสำหรับเขาและทีมงานนั้น ทรัพย์สินที่สำคัญที่สุดก็คือคำว่า Amazon นั่นเอง ซึ่งฟังดูเผินๆมันก็แค่ชื่อธรรมดาชื่อหนึ่งเท่านั้น แต่สำหรับพวกเขามันคือทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งพวกเขาพยายามทำงานอย่างหนัก เพื่อให้ชื่อเสียงของ Amazon ได้รับความไว้วางใจจากผู้คน ซึ่งไอ้เจ้าเรื่องความไว้วางใจนั้น คุณไม่สามารถได้มันมาด้วยการร้องขอจากผู้คน แต่คุณจำเป็นจะต้องทำในสิ่งที่คุณได้เคยให้สัญญากับผู้คนเอาไว้ ยกตัวอย่างจาก Amazon ก็คือ หากประกาศกับลูกค้าไปแล้วว่า Amazon สามารถส่งสินค้าได้ภายในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นพวกเขาก็ต้องส่งสินค้าให้ได้ตามนั้น ห้ามขาด ห้ามเกิน และเมื่อคุณทำมันอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ชื่อเสียงของคุณก็จะค่อยๆ ถูกสั่งสม จนลูกค้าเกิดการบอกต่อแบบปากต่อปาก กับคนอื่นๆ เกี่ยวกับแบรนด์ของคุณ ซึ่งแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถจับต้องได้ แต่เรื่องนี้สำหรับ Jeff Bezos นั้น เขามองในมุมเปรียบเทียบเสมือนว่า หาก Amazon เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง และสามารถสั่งสมชื่อเสียงที่ดีอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายก็จะได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่นได้ในที่สุดนั่นเอง บทเรียนที่ 5 โฟกัสที่ลูกค้าเป็นสำคัญ Jeff Bezos บอกว่าสำหรับกฎเหล็กที่เขาใช้ในการดำเนินการกับ Amazon อยู่เสมอก็คือ การสร้างมาตรฐานในการยึดมั่นลูกค้าเป็นศูนย์กลาง หรือ Customer Centric โดยเขาต้องการสร้างมาตรฐานในระดับที่เมื่อองค์กรอื่นมาเห็นความสำเร็จของ Amazon ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า องค์กรของพวกเราก็ควรจะยึดหลัก Customer Centric เช่นเดียวกันกับของ Amazon บ้าง ซึ่ง Jeff Bezos ก็คาดหวังเอาไว้ว่า มาตรฐานที่เขาสร้างเอาไว้นี้ จะมีทั้งองค์กรเอกชนและองค์กรรัฐบาลนำไปใช้เป็นแบบอย่าง โดยใช้ Amazon เป็น role model หรือต้นแบบที่ดีในการสร้างองค์กรให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งสิ่งนี้เจฟมองว่ามันคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าความสำเร็จขององค์กรของเขาเพียงอย่างเดียวซะอีก ส่วนความหมายของ Customer Centric ก็คือ แนวคิดที่เมื่อโฟกัสที่ลูกค้าเป็นหลัก มันจะทำให้เราทุ่มเททั้งพลังงาน แรงกาย แรงใจ รวมไปถึงเม็ดเงิน ในการวิเคราะห์และวิจัย เกี่ยวกับพฤติกรรมของลูกค้า จนทำให้เขารู้ว่าลูกค้าชอบสินค้าลดราคา และสินค้าจัดโปรโมชั่น ลูกค้าชอบสินค้าราคาถูก แถมเขายังรู้ด้วยว่าลูกค้าชอบสินค้าในช่วงราคาเท่าไหร่บ้าง รวมไปถึงลูกค้าชอบการส่งสินค้าอย่างรวดเร็ว โดยเจฟบอกว่าสิ่งที่ลูกค้าชอบนี้จะเป็นไปแบบนี้ค่อนข้างอย่างแน่นอนใน 10 ถึง 20 ปีข้างหน้าเป็นอย่างน้อย เขาจึงมั่นใจมากว่าการลงเงินลงแรงในการศึกษาลูกค้าที่ลูกค้าเป็นจุดศูนย์กลางนั้น ไม่มีทางเสียเปล่าอย่างแน่นอน ซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ฟังดูแล้ว เป็นเรื่องที่ง่ายๆ simple แต่เอาเข้าจริงเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมาก ที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริง บทเรียนที่ 6 ขายสินค้าพรีเมียมในราคาถูก มีคนถาม Jeff Bezos ว่ากลยุทธ์ในการขายแท็บเล็ต Amazon Kindle นั้นคืออะไร ที่นอกจากการขายสินค้าที่มีราคาต่ำกว่าคู่แข่ง ซึ่ง Jeff Bezos ได้ให้คำตอบว่า นั่นไม่ใช่เหตุผลหลักของ Amazon เพราะความตั้งใจหลักในการขายแท็บเล็ตอย่าง Amazon Kindle นั้น ไม่ได้ตั้งใจจะทำกำไรจากตัวเครื่องตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ในขณะที่บริษัทอื่นๆที่ขายแท็บเล็ตนั้น ส่วนใหญ่ก็มุ่งเน้นไปที่การทำกำไรให้ได้มากที่สุดจากตัวเครื่อง แต่ในส่วนของ Amazon ตัวกำไรที่แท้จริง จะอยู่ที่ลักษณะการใช้งานของผู้ใช้แท็บเล็ตมากกว่า โดยกำไรหลักของ Amazon Kindle นั้นจะมาจากการที่ผู้คนใช้แท็บเล็ตในการซื้อ digital product อย่างเช่น อีบุ๊กหรือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ เพราะลูกค้าหนึ่งคนจะต้องซื้ออีบุ๊กตลอดการใช้งาน Kindle อย่างหลายเล่มแน่นอน และข้อดีของการขายสินค้าอย่างอีบุ๊กหรือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นั้น ข้อดีของมันก็คือ มันไม่มีต้นทุนในการผลิตซ้ำเช่นเดียวกับหนังสือที่เป็นรูปเล่มแบบปกติ ดังนั้นเมื่อนำอีบุ๊กเข้าระบบออนไลน์เพียงครั้งเดียว มันก็สามารถสร้างเม็ดเงินได้อย่างมหาศาลแบบไม่มีขีดจำกัด ซึ่งสิ่งที่ Jeff Bezos ได้พูดนั้นก็ไม่เกินความจริง เพราะตั้งแต่ Amazon Kindle วางจำหน่ายมาตลอดช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ก็มีรายงานอย่างไม่เป็นทางการว่า Kindle นั้นสามารถขายได้มากกว่า 90 ล้านเครื่องทั่วโลก และจากรายงานการใช้อีบุ๊กในปี 2017 เฉพาะของคนในประเทศสหรัฐอเมริกานั้น มีสูงถึง 487,298,000 เล่มต่อปี โดยที่ Amazon กินส่วนแบ่งได้ถึง 83.3% หรืออีบุ๊กจำนวนกว่า 405,919,234 เล่ม มาจาก Amazon.com เพียงเจ้าเดียว บทเรียนที่ 7 ทำให้ไอเดียเกิดขึ้นจริง Jeff Bezos ได้บอกเอาไว้ว่า มันเป็นเรื่องง่ายมากๆที่ใครสักคนหนึ่งนั้นมีไอเดียที่ดี ซึ่งใครๆก็สามารถมีได้ แต่มันเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับใครสักคนหนึ่ง ที่สามารถเปลี่ยนไอเดียนั้นให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ประสบความสำเร็จขึ้นมา เพราะมันจะต้องอาศัยความวิริยะอุตสาหะอย่างต่อเนื่อง และทำอย่างไม่หยุดยั้ง โดยตัวเขาเองนั้นมักจะพร่ำบอกกับคนที่จะต้องการเข้ามาสู่การเป็นผู้ประกอบการอยู่เสมอว่า หากคุณต้องการที่จะเป็นผู้ประกอบการที่ดีนั้น จะต้องประกอบไปด้วย 2 อย่างหลักๆ ก็คือ อย่างแรก ความยืนหยัดหนักแน่น ผสมกับอย่างที่ 2 คือความยืดหยุ่น และคุณยังต้องรู้ด้วยว่าสถานการณ์ใดควรจะใช้รูปแบบใดในการจัดการ ยกตัวอย่างเช่น คุณจำเป็นที่จะต้องยืนหยัดและมีความแน่วแน่ในวิสัยทัศน์และเป้าหมายของคุณ เพราะระหว่างในการเดินทางไปยังเป้าหมายที่คุณตั้งใจเอาไว้นั้น มันจะมีอุปสรรคมาขวางกั้นอยู่อย่างมากมาย และมันง่ายต่อการล้มเลิกเป็นอย่างมาก ดังนั้นคุณจำเป็นจะต้องหนักแน่นเอาไว้ ในขณะเดียวกันคุณก็จำเป็นที่จะต้องมีความยืดหยุ่นในรายละเอียดยิบๆย่อยๆ ซึ่งคุณจะต้องเจอแน่ๆระหว่างการเดินทาง เรื่องบางอย่างอาจเป็นเรื่องที่คุณไม่เห็นด้วย หรือรับไม่ได้ แต่หากทำมันสามารถส่งผลให้คุณเข้าใกล้เป้าหมาย และสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของคุณได้เป็นอย่างดี ซึ่งตัวคุณเองนั้นก็ต้องสามารถผ่อนปรน หรือวางอีโก้และอคติของตนเองลงได้ ดังนั้นสำหรับใครก็ตามทีที่ต้องการเปลี่ยนไอเดียให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ประสบความสำเร็จ และผลิตภัณฑ์นั้นก็ต้องสามารถช่วยยกระดับความเป็นอยู่ของชีวิตลูกค้าให้ดีขึ้นได้ มันจะเป็นงานที่หนักเอามากๆ ในขณะที่ไอเดียนั้นมันแทบจะไม่มีค่าอะไรเลย หากไอเดียนั้นไม่สามารถทำให้มันเกิดขึ้นจริงมาได้ บทเรียนที่ 8 ลงมือทำ Jeff Bezos ได้อธิบายว่า หากคุณมีความเครียดเกิดขึ้น นั่นเป็นสัญญาที่บ่งบอกถึงความผิดปกติบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณยังไม่ได้ take action หรือลงมือทำ ทั้งๆที่สิ่งนั้นอยู่ในการควบคุมของคุณแท้ๆสำหรับตัวเจฟเองนั้นเลยแชร์ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเขาเกิดความเครียด หรือความวิตกกังวลขึ้นมา มันเสมือนกับเป็นเรดาร์ที่กำลังเตือนตัวเขาเองว่า ตัวเขาจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเมื่อพอที่จะระบุสาเหตุของแหล่งที่มาของความเครียดได้แล้ว ว่ามันเกิดจากอะไร ตัวเขาก็จะรีบดำเนินการบางอย่างทันที ไม่ว่าจะเป็นการส่งอีเมล หรือการยกหูโทรศัพท์หาใครสักคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆ แล้วสื่อสารมันออกไป ซึ่งทันใดนั้นความเครียดที่เกิดขึ้น มันจะลดลงในทันที แม้ว่าปัญหาที่พบเจออยู่นั้น จะยังไม่ถูกแก้ไขให้เรียบร้อยก็ตามที ดังนั้น Jeff Bezos จึงสรุปเหตุการณ์ได้ว่า ความเครียดเกิดมาจากการที่เราทำการเพิกเฉย หรือไม่ได้ลงมือกระทำการบางสิ่งบางอย่าง ที่มันควรจะจัดการให้เรียบร้อย ซึ่งคนส่วนใหญ่มักคิดว่าความเครียดนั้นเกิดจากการทำงานอย่างหนัก แต่ความเห็นส่วนตัวของเขาก็มองว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง เพราะในขณะที่คุณทำงานอย่างหนัก คุณก็สามารถ enjoy และสนุกไปกับงานนั้นได้ แต่ในทางตรงกันข้าม แม้ในยามที่คุณไม่ได้ทำงาน คุณก็สามารถมีความเครียด ความวิตกกังวลเกิดขึ้นอย่างรุนแรงได้ เพราะคุณมัวกังวลแต่ในสิ่งที่คุณยังไม่ได้ทำ หรือทำแล้วแต่ยังไม่เสร็จสิ้นดี ดังนั้นเมื่อคุณรู้สึกเครียดจง take action ทันที บทเรียนที่ 9 เลือกลงมือทำจากไอเดียที่ยอดเยี่ยม Jeff Bezos ได้อธิบายถึงเหตุผลที่ตอนเริ่มทำ Amazon.com ในช่วงแรกสุดว่า เพราะเหตุใดทำไมเขาถึงเลือกที่จะเริ่มต้นด้วยการขายหนังสือออนไลน์ ซึ่งเจฟได้ให้คำตอบว่าสาเหตุก็เป็นเพราะหนังสือเป็นสินค้าที่มีจำนวนสินค้าที่มีอย่างมากมายมหาศาล แถมเมื่อนำมาแบ่งเป็นประเภท และแยกแต่ละหมวดหมู่แล้ว มันถือว่าเป็นสินค้าที่มีจำนวนที่มากที่สุดในบรรดาสินค้าอื่นๆ โดยย้อนกลับไปในปี 1994 ในตอนที่เขาเริ่มต้นให้ความสนใจเกี่ยวกับการสร้างเว็บไซต์ขายของออนไลน์ ณ ตอนนั้นหนังสือก็มีจำนวนมากกว่า 3 ล้านปก ที่ยังคงตีพิมพ์และจำหน่ายอยู่ณขณะนั้น ซึ่งถือได้ว่าสามารถสร้างเป็น Universal หรือจักรวาลของหนังสือของโลกนี้ได้เลย แต่ถ้าหากคุณย้อนกลับมาดูที่ร้านหนังสือที่ใหญ่ที่สุดในโลกณ ปัจจุบัน ต่อให้ร้านใหญ่แค่ไหน ร้านที่ใหญ่ที่สุดก็สามารถบรรจุหนังสือได้เพียง 150,000 ปกที่ไม่ซ้ำกันได้เท่านั้นเอง ยังไม่เฉียด 1 ล้านเล่มด้วยซ้ำ ดังนั้นเขาจึงได้ไอเดียว่า เขาจะสร้างเว็บไซต์ขายหนังสือออนไลน์ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก นับล้านปกที่บรรจุไปด้วยหนังสือที่ยังคงมีวางขายอยู่ รวมไปถึงบางเล่มที่ไม่มีวางขาย เขาก็จะเอามาอยู่บนเว็บไซต์ให้หมด และแล้วสิ่งที่ Jeff Bezos คิดและลงมือทำก็เกิดขึ้นจริง เมื่อเขาได้ทำการเปิดขายหนังสือออนไลน์เป็นครั้งแรก เพียงผ่านไป 1-2 เดือนเท่านั้น Amazon.com ก็สามารถสร้างยอดขายได้กว่า 80,000 เหรียญต่อเดือน หรือราวๆกว่า 2,400,000 บาท ซึ่งมันได้รับการตอบรับที่ดีเกินคาด ที่แม้ตัวของเจฟเองนั้นก็คาดไม่ถึงทำให้ช่วงที่มีออเดอร์เข้ามาอย่างถล่มทลาย เขาจึงจำเป็นจะต้องเกณฑ์พนักงานทุกคนในบริษัท มาช่วยกันแพ็คของรวมถึงตัวเขาเองด้วย ซึ่งณขณะนั้น Amazon ก็มีพนักงานเพียง 10 คนเท่านั้น แถมพนักงานส่วนใหญ่ก็เป็น software engineer เกือบทั้งหมด โดยตอนนั้นปัญหาที่พวกเขาเจอก็คือ นอกจากโต๊ะวางคอมพิวเตอร์แล้ว ก็ไม่มีโต๊ะไว้เพื่อทำงานอย่างอื่นเลย พวกเขาจึงจำใจที่จะต้องแพ็คของบนพื้นคอนกรีต โดยในขณะนั้นน่าจะเป็นเวลาช่วงประมาณตี 1ถึงตี 2แล้ว จนเจฟเองก็เริ่มเหนื่อยล้า เขาจึงพูดกับพนักงานคนหนึ่งที่ชื่อพอลขึ้นมาว่า เฮ้ยพอล ตอนนี้ผมรู้สึกว่าการแพ็คของบนพื้น มันกำลังทำให้หัวเข่าของผมกำลังจะแตกไปเสี่ยงๆอยู่แล้ว ผมว่าเราควรจะต้องหาเบาะรองพื้นดีๆ มาปูก่อน ก่อนที่เข่าของพวกเราจะพัง จนพอลหันกลับมาขมวดคิ้วใส่เจฟ แล้วพูดว่า เฮ้ยเจฟ สิ่งที่เราต้องการคือโต๊ะสำหรับแพ็คของ ไม่ใช่เบาะรองพื้น ปะโถ พอเจฟได้ยินดังนั้น เขาจึงอุทานออกมาว่า มันเป็นไอเดียที่เจ๋งมาก พอล ซึ่งนั่นก็ทำให้ในเช้าวันรุ่งขึ้น เจฟจึงรีบซื้อโต๊ะแพ็คของมาในทันที แถมหลังจากที่ซื้อมาแล้ว มันยังได้ประโยชน์เป็น2เด้งจากเดิมที่ตั้งใจไว้ด้วยก็คือ นอกจากจะหายปวดเข่าแล้ว เขาก็ยังหายปวดหลังอีกด้วย บทเรียนที่ 10 สร้างวิสัยทัศน์ให้กว้างไกล หลังจากที่ Jeff Bezos ประสบความสำเร็จในการขายหนังสือออนไลน์แล้ว สิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจที่จะทำให้ Amazon กลายเป็น The Everything Store ที่กลายมาเป็นเว็บไซต์ที่ขายทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบนั้น เขาได้เล่าให้ฟังว่า หลังจากที่ขายหนังสือเป็นอย่างแรก ต่อมาเขาได้ลองเพิ่มการขายเพลงและวิดีโอตามลำดับ และหลังจากนั้นเขาก็มีความคิดขึ้นว่า จะขายอะไรเพิ่มต่อจากนี้ดี เขาจึงตัดสินใจส่งอีเมลนับพันฉบับ โดยการส่งไปหาลูกค้าที่เคยมาอุดหนุนกับเขาว่า พวกคุณอยากให้มีอะไรขายบนเว็บไซต์ Amazon อีกบ้าง ซึ่งคำตอบที่เขาได้รับนั้นมันมีหลากหลายมาก หลากหลายซะจนไม่มีอะไรเป็นเอกฉันท์โดยเขาได้บอกเล่าคำตอบอีเมลจากฉบับหนึ่ง ที่ทำให้เขารู้สึกประหลาดใจก็คือ ลูกค้าบอกกับเขาว่า อยากให้มีที่ปัดน้ำฝนขายบน Amazon จัง ทำให้เจฟนั้นฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า อันที่จริงนั้นพวกเราก็สามารถขายอะไรก็ได้บนเว็บไซต์ Amazon นี่นา จึงทำให้หลังจากนั้นก็มีสินค้าหมวดหมู่ใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอย่างเช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ และของเล่นเป็นต้น ซึ่งหากพวกคุณลองย้อนกลับไปดูวัตถุประสงค์แรกของบริษัท คุณก็จะพบว่าบริษัท Amazon นั้น มันถูกสร้างมาให้เป็นเฉพาะร้านขายหนังสือออนไลน์เพียงอย่างเดียว แต่ด้วยความที่เขาได้รับ feedback จากอีเมลของลูกค้า จึงทำให้เขามั่นใจในวิสัยทัศน์ ในการขยายร้านค้าให้เป็น The Everything Store นั่นเอง